หวานใจตัวจริงของเจมส์จิรายุ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทยสำหรับเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุข ถ้าพูดถึงชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขา เจมส์เข้าวงการบันเทิงมาจากคำชักชวนของชาญฉลาด ทวีทรัพย์ เพียงแค่เห็นเขาผ่านทางเฟซบุ๊กและได้พาเข้าสังกัด หลังจากนั้นก็แคสงานกับทางช่อง 3 และมาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องมาโดยตลอด ถ้าพูดถึงผลงานขึ้นแท่นเป็นพระเอกตั้งแต่เรื่องแรก ต้องบอกเลยว่าฝีมือการแสดงนั้นไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่าอายุการทำงานในวงการของเจมส์จะไม่มากเท่ากับคนอื่น แต่ก็ถึง 10 ปีแล้ว ละครของเขานั้นมีไปจนถึงปี 2565 แล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องเล่าของคนรู้ใจ เธอคนนั้นชื่อว่าโฟม ซึ่งแน่นอนค่ะความรักของทั้งสองจะไม่ค่อยเปิดตัวออกสื่อมากนัก เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีภาพคู่หลุดออกมา เลยทำให้ทางด้านแฟนคลับต่างพูดว่าเธอนั้นไม่เหมาะสม ความรักครั้งนี้เดินทางมาหลายปีแล้ว ได้มาจะเห็นความน่ารักของพวกเขากันอยู่เสมอผ่านเพื่อนๆ ถึงแม้จะไม่ได้ลงภาพคู่ก็ตาม วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมภาพเต็มของเธอกันค่ะ ถึงแม้ว่าผู้คนภายนอกจะมองว่าไม่เหมาะสมกับพระเอกอย่างเจมส์แต่ความรักของพวกเขาก็เดินทางมาด้วยความเข้าใจ โดยจับมือกันแน่นพอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ต้องบอกก่อนตัวจริงของเธอนั้นสวยมาก เอาเป็นว่าไปตามชมภาพของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ